โอเค เหลือเป็นอันสุดท้ายทิพรสเพราะนั้นเรากินทุกคนเลยพร้อมกัน พ่อเดาว่ามันเหมือนเหมือน น้ำปลาที่ราดปลากระพง ปลากระพงทอดน้ำปลา
อ๋อแบบนั้นน่ะเหรอกลิ่นคือ
เออพ่อเดาว่าอ่ะ
ไหนมาดมกลิ่นหน่อย ไม่มีกลิ่นอ่ะ
อ่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากกิน
ไม่อยากกินอะมาขอยืม
ไม่มี
ก่อนเลย นี่นี่นี่สีมันจะออกเป็นอย่างนี้ อืม Sea salt caramel
เออมีความคาราเมลนิดนึง
นะมันคือ sea salt caramel เลยแหละ มันคือคาราเมลเลยครับ แล้วก็มีกลิ่นที่รส
เค็ม
ติมนิด
เออเค็มเค็ม
จางๆ มีรสเค็มนำเออ
มีรสเค็มเค็ม
เออ มันคือเหมือนเหมือนน้ำปลาที่ราดนี่เลย เหมือนปลากระพงเลย
จริงๆมันเค็มไป อืม
เอ้า มันก็ต้องเค็มเพราะมันเป็นน้ำปลาที่มันรสมันก็ต้องออกเค็มนำถูกแล้ว
อ๋อ อ่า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 
ถูกป่ะ แต่ว่าถามว่ามันแย่มันมันไม่ได้แย่เลยคุณ
แต่กลิ่นน้ำปลาที่พะโล้ไม่ได้แรง
น้อยมากน้อยมาก
เออไม่ไม่ไม่ได้แรง
ผมว่ามันเอารสเค็มแล้วก็เอากลิ่นของคาราเมลนำกว่า
อืม